สำหรับคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ อาจจะเกิดความสงสัยว่าทำไมเราถึงใช้คันจิตัวนี้ เราถึงไม่ใช้คันจิตัวนี้ที่เราเคยเรียนกันในหนังสือ คันจิสองตัวนี้มีความหมายเหมือนกันค่ะ แปลว่าวาดหรือว่าเขียน คันจิตัวที่เราใช้ในคลิปนี้นะคะ จะออกเสียงได้สองแบบก็คือ เองะคือ กับ คะคือ คันจิตัวนี้สื่อถึงการวาดภาพ สร้างภาพในใจหรือว่าจินตนาการ จะใช้กับการวาดภาพ มีลักษณะเป็นศิลปะ เช่น วาดรูป การ์ตูน ทิวทัศน์ ส่วนคันจิที่เราเคยเห็นในหนังสือนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า คะคุเหมือนกัน แปลว่าเขียน จะใช้กับการเขียนตัวอักษร การเขียนบันทึก เขียนจดหมาย หรือว่าเรียงความเป็นต้นค่ะ จะเป็นคำทั่วไปที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันค่ะ เราจะเห็นคันจิตัวนี้บ่อยกว่าคันจิตัวที่เราใช้ในคลิปนะคะ